อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กล้องเกมมิ่งนะครับ วันนี้ผมนายกกมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการสรุป challenge ทั้งหมดที่เราต้องทำนะฮะ เพื่อทำ challenge ไปเอาแต้ม P เอามาแลกไอเทมพิเศษที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ สำหรับใครที่เล่นใหม่และยังไม่รู้นะฮะไอเทมพิเศษที่เห็นอยู่ตอนนี้เราจะต้องทำ challenge เพื่อไปเอาแต้ม P มาแลกนะครับ แต้ม P ก็คือแต้ม point นั่นแหละ สำหรับใครที่ขี้เกียจทำ challenge เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์โกงเกมโกงแต้ม point เอาไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะฮะ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากโกงเกม อยากจะเล่นให้ผ่านด้วยตัวเองเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะว่า challenge ที่เราจะต้องทำเพื่อเอาแต้มมาแลกไอเทมพวกนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะฮะ challenge เข้าไปดูที่ record นะฮะ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือ challenge ที่เราต้องทำ เพื่อจะเอาแต้มนะฮะ หลายๆ challenge เราจะผ่านจากในเกมอยู่แล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า challenge มันมีอะไรบ้าง So Long อาร์ ซี นี้ก็คือ ปลดล็อก challenge ทั้งหมดนะฮะ แต่ challenge นี้เราจะไม่ได้ point นะฮะ มันมีศูนย์ point First Escape นี่ก็คือ หนีออกจากอพาร์ตเมนต์ของจิล อันนี้เราผ่านจากในเกมอยู่แล้วนะฮะ ส่วนอันนี้ Somebody to Lean On ก็คือ การหนีออกจากย่าน Uptown ของ Raccoon City ตรงนี้เราจะผ่านจากในเกมอยู่แล้วนะฮะ Nemesis Down นี่ก็คือการเอาชนะเนเมซิสบนดาดฟ้าตรงนี้เราจะผ่านจากในเกมอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นฉากที่จิลขับรถชนเนเมซิสนะฮะ Escape from the City ก็คือการหนีออกจากย่าน downtown ของ Raccoon City ตรงนี้เราก็ผ่านจากในเกมอยู่แล้วนะฮะ ต่อไป The Carlos Express ตรงนี้เราก็ผ่านจากในเกมอยู่แล้วนะครับ เป็นฉากที่คาร์ลอส ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่สถานีตำรวจ Raccoon City นะฮะ เล่นตามเนื้อเรื่องของคาร์ลอสไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ผ่านเองนะฮะตรงนี้ I don't feel so good นี่ก็คือการหนีออกจากหอนาฬิกานะฮะ น่าจะเป็นฉากตอนที่เราสู้กับเนเมซิสร่างที่สองเราจะสู้กับมันที่หอนาฬิกานะครับ เอาชนะมันได้เดี๋ยวเราก็ผ่าน ตรงนี้นะมันน่าจะผ่านจากในเกมอยู่แล้ว ต่อมา I need a hero ต้านทานการโจมตีของซอมบี้นะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นฉากที่คาร์ลอส ต้านทานการโจมตีของซอมบี้ที่บุกเข้ามาในโรงพยาบาลนะฮะ ส่วนอันนี้ Follow Nikolai Deeper Underground ก็คือมันให้เราไล่ตามนิโคไลที่อยู่ลึกลงไปในชั้นใต้ดินนะ ตรงนี้มันผ่านจากในเกมอยู่แล้วล่ะ อันนี้ Nemesis Down ก็คือให้เราเอาชนะเนเมซิสในสนามที่สองนะฮะ สนามที่สองก็คือสนามที่เป็นบ่อน้ำกรดนะฮะ ที่เราสู้กับเนเมซิสร่างที่สองในบ่อน้ำกรด challenge นี้เราต้องผ่านจากในเกมอยู่แล้วนะฮะ เอาชนะเนเมซิสได้เดี๋ยว challenge นี้ก็ผ่านนะครับ Nemesis Down สนามที่ สาม ก็คือการสู้บอสตัวสุดท้ายนั่นแหละ เอาชนะมาได้เดี๋ยว challenge นี้ก็ผ่านเราผ่านจากในเกมอยู่แล้ว Basic Chemistry ก็คือการผสมไอเทมนะครับ ตรงนี้ผ่านจากในเกมอยู่แล้วนะฮะ Gunsmith นี้ก็คือการปรับปรุงอาวุธให้ดีขึ้น ซึ่งเราก็น่าจะผ่านจากในเกมอยู่แล้วนะครับ ก็คือการผสมชิ้นส่วนอาวุธให้มันแรงขึ้นนั่นแหละ อันต่อมา Get Organized ก็คือมันให้เราขยายช่องเก็บของนะครับ ซึ่งเราก็ต้องขยายอยู่แล้วเวลาเล่นเกมตรงนี้ผ่านจากในเกมอยู่แล้วนะฮะ อันต่อมา Master of Side Stepping ก็คือ มันให้เราทำ Perfect Dodge นะฮะ หรือการกระโดดหลบซอมบี้นั่นแหละ แล้วก็ฆ่าซอมบี้ไปพร้อมกันด้วย พอกระโดดหลบแล้วให้รีบคลิกเมาส์ขวาเพื่อเล็งและคลิกเมาส์ซ้ายเพื่อยิง พอฆ่าซอมบี้ได้ challenge นี้ก็จะผ่านนะฮะ อันต่อมา The Carlos Takedown ก็เหมือนกับอันเมื่อกี้นะฮะ แต่คราวนี้จะเป็นของคาร์ลอสนะครับ ก็คือให้คาร์ลอสทำ Perfect Dodge นะฮะ เดี๋ยว challenge นี้ก็ผ่าน Hello Charlie ก็คือให้เราทำลายตุ๊กตาชาลีตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็คือตัวแรกที่เราเล่นนั่นแหละ พอเราทำลายปั๊บ เดี๋ยว challenge นี้ก็ผ่าน Trusty Sidearm ก็คือให้เราฆ่าซอมบี้ แปดสิบ ตัวด้วย handgun Gunslinger ให้เราฆ่าซอมบี้ สองร้อย ตัวด้วย handgun Close Range Companion ให้เราฆ่าซอมบี้ หนึ่งร้อย ตัวด้วย shotgun Point Blank Professional ให้เราฆ่าซอมบี้ หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวด้วย shotgun ผ่านแล้วจะได้ หกพัน แต้ม Make some noise ฆ่าซอมบี้ แปดสิบ ตัวด้วย Grenade Launcher ทำผ่านแล้วเราจะได้ หกพัน แต้ม Grenadier ฆ่าซอมบี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวด้วย Grenade Launcher นะฮะ ถ้าผ่านจะได้ หมื่น แต้ม Do you feel lucky ฆ่าซอมบี้ ยี่สิบ ตัวด้วย Magnum นะครับ ผ่านแล้วจะได้ หกพัน แต้ม Well do ya ฆ่าซอมบี้ แปดสิบ ตัวด้วย Magnum ทำผ่านแล้วจะได้ หมื่น แต้ม อันต่อมา Suppressing Fire ฆ่าซอมบี้ สองร้อย ตัวด้วย Assault Rifle อันต่อมา Splitting Lead ฆ่าซอมบี้ สี่ร้อย ตัวด้วย Assault Rifle อันต่อมา Necessary Violence ฆ่าซอมบี้ สี่ร้อย ตัวด้วยอะไรก็ได้ อันต่อมา Making a Dent ฆ่าซอมบี้ แปดร้อย ตัวด้วยอะไรก็ได้ อันต่อมา Thinning the Horde ฆ่าซอมบี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวด้วยอะไรก็ได้ ผ่านแล้วจะได้ หมื่น แต้มนะฮะ Zombie Exterminator ฆ่าซอมบี้ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวด้วยอะไรก็ได้ ผ่านแล้วจะได้ หมื่นหกพัน แต้ม อันต่อมา The One Zombie Sphere ก็คือฆ่าซอมบี้ สองพัน ตัวด้วยอะไรก็ได้ ผ่านแล้วจะได้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต้มนะฮะ อันต่อมา two for one deal ก็คือฆ่าซอมบี้ สอง ตัวด้วยการยิงครั้งเดียว ถ้าผ่านก็จะได้ หนึ่งพัน แต้ม น่าจะผ่านจากในเกมอยู่แล้วล่ะอันนี้ อันต่อมา Hats Off ก็คือการระเบิดหัวซอมบี้นั่นเอง ระเบิดหัวซอมบี้ ยี่สิบแปด ตัวจะได้ สองพัน แต้มนะฮะ อันต่อมา Nemesis Down ก็คือการทำให้ Nemesis มันล้มลงแล้วก็ให้มัน drop item ให้เรานะฮะ challenge นี้เราจะได้ หกร้อย แต้ม น่าจะผ่านจากในเกมอยู่แล้วล่ะ อันต่อมา Forget about him อันนี้มันให้เราคุยกับดาริโอนะฮะ ผู้ชายแก่ๆที่เราเจอตอนเริ่มเกมอะนะฮะ แล้วเราชวนมันหนีไปด้วยกันนะครับ แล้วมันไม่ไปอ่ะ Unfortunate End อันนี้มันให้เราเอาชนะซอมบี้แบลดนะฮะ อันนี้ผ่านจากในเกมอยู่แล้ว Power Stones มันให้เรารวบรวมอัญมณีให้ครบทั้งสามสี และเอาไปใส่ตรง puzzle นาฬิกาที่เราเจออยู่ในห้อง save แรกที่เราเพิ่งขึ้นมาจากสถานีรถไฟใต้ดินน่ะจำได้ใช่ไหมฮะ อัญมณีสีเขียวจะอยู่ในร้านของเล่น Toy Uncle นะฮะ เราต้องใช้ lockpick เปิดเข้าไป อยู่ที่เดียวกับตุ๊กตา Mister Doll นะฮะ อัญมณีสีแดงจะอยู่ในกล่องที่ห้อง save ร้านโดนัท อัญมณีสีฟ้าจะอยู่ในกล่องที่มินิมาร์ทตรงข้ามกับร้านของเล่น Toy Uncle นะฮะ เราต้องใช้ที่ตัดโซ่เปิดเข้าไปในร้านมินิมาร์ทนะฮะ พอได้ครบทั้งสามอันแล้ว เราก็เอามาใส่ตรง puzzle นาฬิกาที่อยู่ในห้อง save แรกที่เราเพิ่งขึ้นมาจากสถานีรถไฟใต้ดิน หลังจากคุยกับมิคาอิลจบอะนะฮะ จุดเดียวกับที่เราเอาพานท้ายปืน shotgun นั่นแหละครับ ใส่ลงไปให้ครบสามสี challenge นี้จะผ่าน ผ่านแล้วจะได้หกร้อยแต้ม อันต่อมา Electric Slide มันให้เราหาฟิวส์ทั้งสามอันในโกดังให้เจอภายในห้านาทีนะฮะ โกดังในแผนที่ที่เราเจอนิโคไลมันยืนคุยโทรศัพท์อยู่ตรงหน้าต่างอะนะฮะ แผนที่เดียวที่เราไปเก็บ Extended Barrel ของปืนแมกนัมนั่นแหละ และเราต้องหาฟิวส์สามอันมาใส่เพื่อเปิดระบบไฟฟ้าเพื่อขึ้นลิฟต์ขึ้นไปข้างบน เราต้องหาฟิวส์สามอันนี้ให้เจอภายในห้านาที challenge นี้ถึงจะผ่าน ทำผ่านแล้วจะได้ สองพัน แต้ม อันต่อมา Kendo's Armory นะฮะ มันให้เรารวบรวมอาวุธทั้งหมดที่มีอยู่ในเกม ถ้าทำผ่านแล้วเราจะได้ หกร้อย แต้มนะครับ อันต่อมา Kendo's Protege มันให้เรารวบรวมส่วนประกอบอาวุธทั้งหมดนะฮะ ถ้าทำผ่านแล้วจะได้ สามร้อย แต้ม อันต่อมา Bookworm มันให้เราอ่านไฟล์เอกสารทั้งหมดนะฮะ มันจะมีอยู่ ห้าสิบหก เอกสาร ผมอ่านไปแล้ว ห้าสิบเอ็ด ถ้าทำผ่านแล้วจะได้ หนึ่งพัน แต้มนะครับ Goodbye Charlie ก็คือ มันให้เราเก็บตุ๊กตาชาลีทั้งหมด ยี่สิบ ตัวนะฮะ challenge นี้ตุ๊กตาชาลีอยู่ตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับ ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปดูได้นะฮะ ส่วน challenge นี้ Master of Unlocking ก็คือมันให้เราปลดล็อกกล่องเก็บของกับตู้เก็บของต่างๆที่อยู่ในเกมอะนะ ปลดล็อกให้หมด challenge นี้ก็จะผ่าน ถ้าผ่านแล้วจะได้ หนึ่งพัน แต้มนะ challenge ต่อมา Escape จบเกมในโหมดง่ายหรือสูงกว่าจะได้ แปดร้อย แต้มนะครับ Survivor จบเกมในโหมดธรรมดาหรือสูงกว่าจะได้ หนึ่งพัน แต้ม Veteran จบเกมในโหมด Hardcore หรือสูงกว่าก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย แต้ม Conqueror จบเกมในโหมด Nightmare หรือสูงกว่าจะได้ สามพัน แต้มนะฮะ Dominator จบเกมในโหมด Inferno หรือโหมดนรกก็จะได้ แปดพัน แต้มนะครับ ต่อมา อาร์ พี ดี Material จบเกมในโหมด Standard หรือสูงกว่าด้วย S Rank จะได้ สามพัน แต้มนะครับ ยู บี ซี เอส Material จบเกมในโหมด Hardcore หรือสูงกว่าด้วย S Rank ก็จะได้ หกพันสองร้อย แต้มนะครับ Star Material จบเกมในโหมด Nightmare หรือฝันร้าย หรือสูงกว่าด้วย S Rank จะได้ แปดพัน แต้มนะครับ Jill Valentine จบเกมในโหมด Inferno หรือโหมดนรก ด้วย S Rank นะครับ challenge นี้จะไม่ได้แต้มนะครับ แค่ทำเป็น challenge เพื่อท้าทายตัวเองแค่นั้น Amazing Work จบเกมด้วย A Rank หรือสูงกว่าจะได้ แปดร้อยสี่สิบ แต้มนะฮะ ต่อมา Sensational Work จบเกมด้วย S rank จะได้ หนึ่งพันสองร้อย แต้ม อันต่อมา Minimalist จบเกมโดยไม่เปิดกล่องเลย จะได้ เจ็ดพัน แต้มนะฮะ ต้องไม่เปิดเลยนะกล่องอะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ากล่องกับตู้ในเกมนี้มันความหมายเดียวกันหรือเปล่า มันห้ามเปิดกล่องแต่มันห้ามเปิดตู้ด้วยหรือเปล่า <laughs> เนี่ยผมผมไม่แน่ใจนะ อันต่อมา I might need peace later Challenge นี้มันน่าจะหมายถึงว่า ใช้ไอเทมฟื้นฟูไม่เกินหนึ่งครั้งหรือไม่ใช้เลยนะ ไอเทมฟื้นฟูน่าจะหมายถึงไอเทมฟื้นเลือดนั่นแหละ มันให้ใช้ไม่เกินหนึ่งครั้งหรือไม่ใช้เลย อ่า แล้วก็มาถึงอันสุดท้ายแล้วนะฮะ Sprinter ก็คือจบเกมไม่เกินสองชั่วโมง ห้ามเกินสองชั่วโมงนะ สองชั่วโมงหนึ่งนาทีก็ไม่ได้ เอาล่ะ นี่คือ challenge ทั้งหมดสำหรับที่เพื่อนๆจะต้องทำเพื่อเอาแต้มไปแลกไอเทมโบนัสนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมนายกกมก้องเกมมิ่งก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมกันนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ